ประเด็นดีๆแบบนี้นะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
จะมีรางวัลที่มีมูลค่าเพิ่มเติมมากกว่านี้
วันนี้เราจะมา พาทุกคนชิมเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐี
เราทุกวัน จะ มี
สาขา
รางวัลใหญ่ขนาดไหนแค่ไหนฮะต้องติดตามดู
ตะพง ที่ตลาดศรีมงคลครับกุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐีนะฮะก็
วันจันทร์ที่สิบแปดวันอังคารที่ยี่สิบเก้านะฮะ
ก่อนหน้านี้ผม
ยี่สิบเก้าบอกกันต่อๆไปเลย
ทำงานที่เป็นพนักงานวิ่งส่งพิซซ่าครับแต่พอเจอแนวทางในการทำอาหาร
นะครับวันอังคารที่ยี่สิบเก้านะครับ บูธอำนวยการของเราจะมีการบูธ
เพราะว่าชอบดูการทำอาหาร
นะครับแจกรางวัลกับ
ก็เลยได้ปักหลักปักฐานในการทำกุ้งอบวุ้นเส้นฮะ
ผู้รับจับรางวัลใหญ่
เออ
ที่
ส่วน ที่ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดศรีมงคลครับผมทำเลทองทางผ่านจาก
หน้าตลาดตรงนี้นะครับทุกคน ก็ คุณไปชอบ นะครับซื้อสินค้าของ
จังหวัดระยองเข้าไปที่เกาะเสม็ดบ้านเพครับอยู่ทางซ้ายมือครับเยื้องกัน
นะครับจากแม่ค้าพ่อค้าแต่ละร้าน และแต่ละร้านเขาแม่ค้าหรือว่าพ่อค้าเขาก็จะมี
นิดเดียวกับตลาดผลไม้ตะพงนะครับผม
คูปองนะครับคูรับโชคมอบให้กับท่าน
ครับเป็นทำเลที่ดีฮะคนเยอะ
ท่าน
รถผ่านไปมาสัญจรเปิดห้องน้ำสะอาด
จะซื้อกี่ ชิ้นที่ว่าสินค้าซื้อเท่าไหร่
พื้นที่
ซื้อมากได้มากซื้อน้อยได้น้อยนะครับแต่ว่าหนึ่งชิ้น
สะอาดตาแล้วก็ ผมว่าถ้าเกิดทุกคนที่แวะเข้ามาน่าจะชื่นชอบตลาดนี้ครับ
คูปองแจกนะครับมูลค่าห้าสิบบาท แล้วก็
งั้นมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะฮะ
จะรู้ ว่า
ตั้งไฟให้ร้อนตาม step ก่อนเลยครับผม
นะครับมีเยอะอาหารทะเลซีฟู้ดกุ้งปูปลา
ให้หม้อร้อนได้ที่แล้วเราค่อยใส่น้ำมันลงไปก่อนนะฮะ ขั้นตอนแรก ใส่เลยตามความต้องการของเราฮะ
วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันอังคารนะครับกิจกรรมพิเศษของตลาดศรีมงคลเรา จัดแจกให้กับท่าน ประชาชน
พอน้ำมันเริ่มเดือดได้ที่พอเริ่มคลาย
พ่อค้า
อุณหภูมิออกมาแล้วฮะเราใส่ขิง
หรือจะเป็นแม่ค้า
ตามไปครับ
เขามีน้ำใจให้อยู่แล้วนะทุกท่านที่มาซื้อของในแต่ละร้านเนี่ยนะครับ
ใส่ไปเลยครับชอบเยอะใส่เยอะครับชอบไม่ชอบกินขิงก็ใส่น้อยครับ
ทาง ชิ้น แบบย่างที่จะเป็นปิ้งทอดเนี่ย
แต่ต้องใส่นะฮะเพื่อให้มีกลิ่นหอมของขิง
เรา จะไปร้านไหนก็ได้
ที่ลงกับน้ำซุปครับผม
นะครับ แต่เป็น
ทำให้ขิงสุกให้ทั่วนะครับ
ร้านปลาหมึกย่าง นะ
แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมเลยฮะ
เราเราเรา ครับ
นี่นะครับ
นะครับลุง ไปแล้วครับ เอาตลาดเขาเรียกว่าที่ตลาดอยู่บนก็แจกกันกับทุกอย่าง ระหว่างพูดไปด้วย รู้เลยนะฮะกดไลค์กดแชร์กันได้เสิร์ฟไปหมดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็
เอ่อเห็ดหอมที่เราใช้นะฮะมาจากเยาวราชนะครับส่งตรงเลยครับผม
ตลาดสีมงคลของเรา และโทรศัพท์มือถือนะเป็นประโยชน์
พอได้มาแล้วก็เอามา
ไลค์กดแชร์กันไปนะ
ดองไว้คืนหนึ่งครับล้างน้ำอย่างดีแล้วก็
ของคนระยองครับ
เอามาตัดแบ่งเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ
และกระต่ายน้อง
พอใส่เห็ดหอมเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมต่อเลยฮะ
นี่ นะ
พอเริ่มว่ากระเทียมเริ่มจะ
เราเปิดตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ
ออกสีแล้วนะฮะ แล้วก็
ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสองทุ่ม
ใส่น้ำซุปตามเลย
ที่ตลาดศรีมงคลตรงถนน นะฮะใน ใกล้กับลอยกระทงกันสว่างหลังก็เลยก็เลยเป็นสีขาวชัดเจนนะครับตลาดใหญ่มาตรฐานมาก ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างต่อไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ยังเป็นพื้นอยู่
step นี้ขึ้นอยู่กับคนที่ทำว่าชอบทำแบบไหนบางคนไม่ชอบ
นะครับเราเริ่มก่อสร้างกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ไฟก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนผมเป็นหนุ่มฮอตผมก็
ว่า ขาเข้าสะดวกสบายนะฮะเข้าจอดได้จอดได้
ขอใช้ไฟแล้วกันครับ
รถนี่ถือว่าจบครับ เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะครับความปลอดภัยต่างๆทุกคนสนใจจองพื้นที่ค้าขายเอาเรายังมีโอกาสที่จะได้จองกันในเปิด
ครับผมทำให้หอมขึ้นครับ ทำให้ขิงที่ แข็งกระด้างอ่อนตัวลงได้ครับผม
ส่วนของท่านที่สนใจนะครับทำเลทองได้กำไรแน่นอนนะฮะ
ครับหลังจากนี้ก็เริ่ม steam น้ำสักครู่นะฮะให้ขิงกับเห็ดเริ่มเข้าที่กัน
จองพื้นที่ค้าขายที่นี่เรามองเห็นคือมองยาวๆนะครับมองระยะยาวๆฮะสั้นๆนั้นคือธรรมดาแต่ว่าถ้ามองกันยาวๆนะครับเป็นธุรกิจ นะฮะ
เมนูนี้เป็น
จองจุดศึกษา
เมนูที่ชื่อว่า
นะครับกับเจ้าหน้าที่
ทะเลรวมมิตรนะครับ
ของตลาดจริงจังเนาะ
ที่เราต้องใส่อย่างแรกหลังจากน้ำเดือดแล้วก็คือ
นะฮะรับรองสถานที่
กุ้งฮะใส่ลงไปเลย
ส่งแล้วก็บูธ ตลาดสีมงคลนะครับเป็นบูธ
แล้วก็ปิดไว้
รับทราบเป็น
เจ็ดวิครับ
ของพวกเราครับช่วงนี้พักสักครู่ก่อนเป็นกันสักครู่เดียวกลับมาครับ
พอดูสีเหลืองได้ที่บางทีไฟมันอาจจะร้อนเอ่อมากก็นี่ครับสีประมาณนี้ก็เดี๋ยวให้ใส่หมึกต่อลงไปเลยเพราะว่ากุ้งมันจะได้ไม่ ออกสีสุกเกินไป เนื้อจะได้ไม่แข็งกระด้างมากเกินไปนะฮะ แล้วก็ลายหมึกที่เราเตรียมมาครับใส่ลงไป เติมน้ำนิดหน่อยฮะ ครับแล้วเราปิดไว้อีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินาทีครับ ครับต่อไปครับ วุ้นเส้นครับ เกลี่ยเกลี่ยพื้นที่ให้มีที่ว่างของวุ้นเส้นนะครับแล้วใส่ลงไปครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับช็อปเป็ดบนหัวของวุ้นเส้นนะครับ เพื่อจะได้มีความทั่วถึงของ น้ำนะครับผม เดี๋ยวไปเดี๋ยวสักแป๊บนึงประมาณสิบถึงเอ่อสิบเอ็ดวิครับเราค่อยเปิดดูอีกที
ไปได้เรื่อยๆนะครับ
ว่าเส้นเข้าที่แล้วหรือยัง
โอ้ต้อนรับครอบครัวที่น่ารักนะฮะโอ้ยคุณแม่จ๋าล้วงแล้วได้
ครับผม ทีนี้เราก็เกลี่ยเส้นครับเกลี่ยลงให้โดนน้ำครับ
โอ้โห ทำลายไทยนะไหมเนาะ
คนลงไปครับผม
เอาตามที่หนูน้อยที่น่ารักโอ้คนเก่งของเราล้วงหนึ่งใบลูก หมายเลขอะไรจ๊ะ
ครับพอเกลี่ยฮะว่าทั่วถึงแล้วนะฮะ
โอ้ แม่ดีใจเอามาม่าไปทานลูก
เราก็ปิดอีกรอบครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ส่วนหลังจากนี้เราจะคอยดูน้ำต่อนะครับว่าน้ำน้อยเกินไปหรือเปล่า
สาวสวยเหลือเกินคนนี้เอาได้คนเก่งของเราเอาล้วงไปลูก
หรือว่าลูกค้าบางท่านที่ชอบน้ำเยอะๆเราก็จะใส่น้ำให้เขาเยอะๆนะครับ
ได้อะไรลูก เบอร์อะไร เบอ สองใช่ไหมครับเรียนมาครับ
อันนี้เป็นวุ้นเส้นที่แช่น้ำครับเอ่อ
มา ที่ตลาดศรีมงคลนะครับง่ายๆสะดวกสบาย
ของทางร้านจะ ทำเตรียมไว้ในช่วงข้ามคืนและเอาไปแช่ตู้เย็นครับ
ตอนนี้ ทิ้งความสะอาดไว้เยอะ
แช่ตู้เย็นให้เส้นมันเกิดการ
เราไม่จะสกปรกความสกปรกนี่
แข็งตัวนิดนึงแล้วก็รีดน้ำออกอีกทีนึงครับเพื่อให้เส้นมันไม่เกิดการเอ่ออมน้ำมากเกินไปแล้วคายแป้งที่มีออกมาครับแล้วก็เอามานวดน้ำอีกหนึ่งทีครับถึงจะเอามาใช้ได้ครับ
ของเราไม่มี นะครับเราจะมีโซน ความ เป็นสถานที่ทิ้งขยะเป็นช่วงของทางเป็นโซน ที่จอดรถก็สะดวกสบายไม่ว่าจะรถมอเตอร์ไซค์จะเป็นรถเก๋งรถพิกอัพรถตู้
ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม
รถบรรทุกเนี่ยเขามีที่พักผ่อน
นี่ครับหอยครับ
ร้อยกว่าคันนะโอ้โหที่เข้าออกสะดวก
จะได้ไม่สุกมากเกินไปนะครับมันจะได้เกิดการ
ตลาดศรีมงคลนะครับ
กับความร้อนที่พอดีแล้วก็ตบท้ายด้วย นี่ครับใส่ลงไปเลย
รับกับใหญ่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
รอประมาณเจ็ดถึงแปด วินะครับ
ต่อต่อต่อไปด้วยนะฮะ
ถ้าเกิดนานเกินไปหอยมันจะเกิดการสุกและเหี่ยวครับผม มันต้องอยู่ในระดับอุณหภูมิของความร้อนที่พอดีครับ
วันอังคารที่ยี่สิบเก้าจะเจอ โชคดีนาทีทองลุ้นรับ
นี่ครับ
กับโชคใหญ่ ใหญ่กว่าเดิมนะครับเพิ่มรางวัลเป็นการจับแจกแล้วก็เป็นการจ่ายแทนสินค้าอาเป็นการจ่ายแทนเงินสด
อืม
ที่ท่านไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะใช้ คูปองแทน โดยเฉพาะการจำหน่าย คูปองเงินสดนี่นะครับเรา ขายคูปองราคา นะครับสำหรับคูปองที่ท่านจะซื้อไปในมูลค่าสองร้อยบาท สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะไม่แพงเลยแต่ถ้าได้ถ้าได้ไปคูปองที่ท่านจะได้รับนี่จากตลาดศรีมงคลเราเพิ่มมูลค่าให้สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทด้วยกัน
เอามาใส่พูดด้วยดิแล้วใส่ใจ
ส่วนก็คือมอง
ครับพริกไทยครับตบท้ายนะครับถ้าคนชอบรสชาติที่มีความเผ็ดร้อนซีซัดนิดนึงครับแล้วก็ด้วย
บวกลบคูณหารนี่ได้ก็ได้ หน้าไปก็ยังได้ ลุ้นรับของรางวัลโชคดีในทองจากไหทองคำซึ่งเรา
กินกับนี่เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดครับ ทำเองกับมือ
จะทำการจับตั้งแต่
อ่าช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
ประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ ขอให้ท่านสามารถสะสมได้นะครับยาวไปถึงสองทุ่มทุกวัน เปิดบริการให้กับทุกท่านฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไงไม่มีอุปสรรคใดๆไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราตลาดศรีมงคลแล้วซื้อสบายขายสะดวกนะครับการสัมพันธ์ให้ท่านได้รับทราบในในช่วงของเมื่อสัปดาห์ก่อนการถ่ายทำตอนนี้เราก็มีการถ่ายทำในส่วนของทางวิดีโอห้าสิบบาทด้วยครับ
ครับสุดท้ายนี้อยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับที่เราชมอยู่
คูปองที่ท่านจะใช้เป็นการ
เอ่อนอกจาก
ได้เลย
ทางร้านเราจะมีกุ้งอบวุ้นเส้น
ที่ตลาดศรีมงคลครับ
หมึก
ตลาดชุมชนของคน
หอย ครับเรายังมีเมนูนี่
เราลุ้นรับ
นี่ครับ
โชคดีนาทีทองเปิดที่
เมนูเห็ดหอมอบวุ้นเส้นนะครับสำหรับสาวๆที่กำลังอยากจะไดเอทหรือว่าคนที่แพ้กุ้งแพ้หมึกแพ้หอยครับผม
คูปองสีเหลืองเนี่ยนำมาได้เลยนะฮะ จะลุ้นรับ
เชิญแวะเชิญชมกันได้นะครับขอฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ได้ที่บูธก็ได้
สำหรับท่านผู้ชมที่
นะครับง่ายๆ
กำลังจะไปเกาะเสม็ดหรือว่ากำลังจะไป จันทบุรีนะครับคนที่ผ่านหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ตลาดศรีมงคลของเราตั้งอยู่ตรงที่ เลยตลาดผลไม้ตะพงมาอีกประมาณสี่ร้อยเมตรครับแล้วก็เลยบ้านเอื้ออาทรมัดยินเดียวครับตลาดใหญ่มากครับ พื้นที่กว้างขวางครับผมเชิญทุกคนที่แวะมาครับเชิญได้ครับร้านอาหารมากมายครับผมห้องน้ำสะอาดสะอาดจริงๆครับสะอาดกว่าทุกปั๊มที่ผมไปมาครับใหญ่กว่าบ้านผมด้วยครับขอบคุณมากครับ
เราอยากจะบอกท่านนิดหนึ่งว่าโปรโมชั่นพิเศษของตลาด ศรีมงคลนะครับถนนสุขุมวิทเลยบ้านเอื้ออาทรตะพงประมาณสามร้อยเมตรตรงนี้เนี่ยเราโอกาสเปิดตลาดใหม่นะครับจัดรายการโปรโมชั่นพิเศษนะฮะนั่นก็คือยิ่งช็อปยิ่งได้ยิ่งจ่ายยิ่งคุ้มนะครับในรูปแบบของการจับแจกคูปองนะฮะมูลค่าห้าสิบบาทแล้วก็มีการจำหน่ายขายคูปองเงินสดนะครับมูลค่าสองร้อยบาทแต่ท่านซื้อคูปองเงินสดสองร้อยบาทท่านจะได้รับคูปองกลับไปให้นะฮะโดยทางตลาดศรีมงคลจะมอบเพิ่มนะครับมูลค่าให้เป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะแล้วก็ยังจะมีการลุ้นรับแจกของรางวัลในช่วงของนาทีทองนะครับรับโชคลุ้นโชคกันอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้ คูปองนะครับสีเหลืองนะฮะซึ่งเป็นคูปองที่เราแจกให้กับ เจ้าของร้านค้าทุกๆร้านเลยนะฮะจะนำไปลุ้นรับโชคของรางวัลได้ที่ตลาดศรีมงคลฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีโอกาสแวะมาช็อปที่นี่รับรองว่ายิ่งช็อปยิ่งได้ยิ่งจ่ายยิ่งคุ้มแน่นอนสำหรับตลาดศรีมงคลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ